แก่หยังนี่
สูบน้ำครับ
สูบน้ำ
ขึ้นใส่ปักให้ควาย ฮ้อนแฮงครับ
มันฮ้อนแฮง น้ำมันบกบ่
จะ season change ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป
โอ้ย ตามไปดู <laughs> มันฮ้อนซั่นแล้วพี่น้อง เล่นน้ำตามตามอยู่ มักน้ำคักเด้อควาย ควายมันมุดน้ำ มุดน้ำได้ดนได้ควาย <laughs> ค่ำละ เข้าคอกเข้าหลัก
งัวแม่ลูกอ่อนครับพี่น้องครับ จ่อยตัว ลูกมันดูดนมนะ มันว่าเลี้ยงบ่ดี
จ่อยตัว <laughs> ลูกมันกินนมเนาะ ท่านประธานของเราสิผลิตน้ำพี่น้อง สูบจากบ่อทางนี้ ไปใส่บ่อทางที่ควายเล่นจ้า มันบกแฮงนอนลงกะเห็นหลังเห็นองโลงอยู่ ควายตัวใหญ่หลาย น้ำก็ยังหลายเติบอยู่ดอก ประธานคนขยันที่อยู่นิ่งบ่เป็นพี่น้อง เราอยู่ซื่อๆ บ่เป็นอีหลี เราวับหน้าวับหลัง แต่ละมื้อจักเราเฮ็ดอีหยัง เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันครับพี่น้องครับ รถบ่มีน้ำมัน
<laughs> สูบเบิดน้ำมันก็เซาบ่ สูบเบิดน้ำมันเบิดสาได้เฒ่าเอ้ย เจ้าอย่าเผลอเด้ เครื่องผลิตน้ำท่านประธาน
หาเรื่อง บ่ได้ขอเงินเมีย
อีหลีพี่น้อง งอๆ แงกๆ มื้อละ 100 200
แม่น
<laughs> อัดมึงดู จงมารวย น้ำจนเป็นขี้ตม โอ้ย กล้วยกับน้ำมันโคตรเลยพี่น้อง อ้าว อ้าว มาแล้ว มาแล้ว น้ำมาแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกเป็นแห่งๆ ตอนนี้พี่น้อง ไอ้บัวบัวห้วยก็สิรู้สึกว่ามันหยังเนาะ ก็สิว่าตัว ซุมหนึ่งเข้าคอกแล้วจ้า แต่สองสามตัวนี้บ่ยอมขึ้น ท่านประธานเพิ่นสิมาหาฟันต้นกล้วยนำรอนี่ล่ะพี่น้อง ไปให้ควายกิน พวมสิเบิดแล้ว เรามาหาฟันทุกมื้อ ทุกมื้อ มื้อละเข่งสองเข่งไปงัวกับควายจ้า ลาวปลูกไว้ ลาวก็เป็นคนมาหาตัดคือเก่าพี่น้อง เบิ่งลาวเฮ็ด มันสิบ่ดับแนวของข่อยติ
มันเกิดใหม่คือเก่า
แม่นบ่ พูดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดไปให้ควาย ควายก็กินดีดีพี่น้องเอ้ย
กระบี่ไร้พ่าย เออ
<laughs>
ผู้พิชิต ผู้พิชิตต้นกล้วย
ว่าแต่มีอยู่ไสนำหาเอาเบิดบ่ ล่ะพี่น้อง ลาวก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะทุกมื้อ เช้าเย็น เต็มแล้วพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งเข่งแล้ว นี่แหละค่ะ คือภารกิจ อยากกินกะเข้าคอก อยากกินกะเข้าคอก กินดีอยู่เด้พี่น้อง นี่ละจ้า คือหน้าที่ของท่านประธาน ทุกเช้าทุกเย็น ก็คือหาต้นกล้วยมาให้ควายให้งัวนี่ล่ะจ้า